เสียงยืนบอกว่ามหาดไทย มันไปด้วยไง กำลังนอนแบบ นั่นเลยกำลัง
สันกิติสุภกรนะครับ ท่านผู้ช่วยเลขานุการผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านจิรัตน์ม้าไวนะครับรวมถึงท่านโฆษกนะครับของท่านโฆษกและผู้ช่วยเลขานุการของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ ท่านเอกวรัญยูอมรปานนะครับก็จะร่วมเป็นคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครที่จะร่วมอัญเชิญองค์พระพุทธสิหิงค์นะครับแห่เวียนรอบมณฑปจำนวนสามรอบด้วยกันนะครับและรวมถึงทางคณะผู้บริหารของสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวนะครับนำโดยท่านสมบูรณ์หอมนานะครับท่านผู้บริการสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวท่านสิงห์ลิมพิรัตน์รองผู้บริการสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวนะครับแห่อัญเชิญพระพุทธสิหิงค์เวียนรอบมณฑปในครั้งนี้ครับ
ใช่แล้วค่ะ ก็เรียนเชิญนะคะนะคะ มาตลอดยาวนานเลยทีเดียวค่ะนะคะแล้วก็เรางดจัดกิจกรรมไปตั้งสามปีนะคะคุณพี่ก๊อฟ
โอ้โหเรียกว่าความเป็นสิริมงคลนะครับมารวมกัน นางฟ้ายิ้มสวยงามและรำอย่างสนุกสนานเลยนะครับไม่กลัวความร้อนของเดือนเมษายนนี้เลยนะครับ
ครั้งสมัยรัชกาลที่สี่ค่ะ โดยได้จัดให้มีพิธีสวดพระปริตรามัญกรุงเทพมหานครนะคะได้นิมนต์มาสวดด้วยรามันวิธีนะคะพร้อมเสกน้ำพระพุทธมนต์ในการเดียวกันค่ะ น้ำมนต์จากพิธีนี้นะคะจำนวน เก้าสิบเก้า ขวดค่ะ รอบแรกนะคะจะแจกกันนะคะเริ่มเวลา สิบสามนาฬิกาค่ะ รอบที่สอง สิบสี่นาฬิการอบที่สาม สิบห้านาฬิการอบที่สี่ สิบหกนาฬิกาและรอบที่ห้า เจ็ดนาฬิกาของทุกวันค่ะ ตลอดวันที่ สิบถึงสิบสี่ เมษายนค่ะ
ครับก็อย่าพลาดกัน
นะคะก็เรียนเชิญกันได้เลยค่ะ
นะครับสำหรับในขบวนนะครับแห่องค์พระพุทธสิหิงค์นะครับเวียนรอบมณฑปจำนวนสามรอบในขณะนี้ก็เข้าสู่รอบที่สามแล้วนะครับเข้าสู่รอบที่สามกันแล้วกำลังงานหลายๆหน่วยงานเลยมาร่วมในขบวนอันเป็นสิริมงคลนี้นะครับเพื่อเสริมสร้างความสรรค์กำลังใจและความเป็นสิริมงคล ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้สามารถร่วมจิตอธิษฐานส่งแรงใจแรงอธิษฐานก็ได้ร่วมนะครับอัญเชิญนะครับร่วมรำบางท่านร่วมรำด้วยความสนุกสนานมอบความสนุกสนานความบันเทิงและความเป็นสิริมงคลให้กับพี่น้องประชาชนนะครับที่มาร่วมงานเทศกาลมหาสงกรานต์ในวันนี้ด้วย
ค่ะนะคะแล้วก็นะคะคนไทยก็เชื่อว่านะคะเมื่อพระพุทธสิหิงค์ประทับอยู่ณที่ใดนะคะจะทำให้ที่นั่นเนี่ยมีแต่เขาเรียกว่าความเป็นสิริมงคลนะคะ
ครับ
และก็จะทำให้พระพุทธศาสนาที่นั้นเจริญรุ่งเรืองนะดังนั้นนะคะการที่พระพุทธสิหิงค์เสด็จประทับอยู่ที่ใดจะทำให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองดั่งดวงประทีปเสมือน
และขณะนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับท่านประธานในพิธีครับท่านรองศาสตราจารย์ดรทวิดากมลเวชนะครับรองผู้ว่าราชการ
น่าจะออกไปหน้าได้นะครับแต่ว่าคันเข่า
ครับเริ่มแรกก็ต้องปัดทำความสะอาดนะครับ องค์พระเช็ดทำความสะอาดนะครับ เพื่อให้มีความสวยสดงดงามนะครับ เป็นความเชื่อว่าหากเราทำแบบนี้เนี่ยเราก็จะพบแต่สิ่งดีๆ สิ่งที่งดงามตลอดช่วงปีใหม่ที่จะมาถึงนี้นะครับ ตลอดปีเราก็พบแต่ความ
ที่เป็นมงคลให้ชีวิตของเราและครอบนะคะ
นะครับขอพรจากองค์พระเพื่อความเป็นสิริมงคลตลอดช่วงเทศกาลมหาสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนสิ้นปีนะครับ ไปจนครบปีใหม่นู่นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ขบวนแห่นะครับ พิธีอัญเชิญอย่างถูกต้อง เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ควบคู่กับ
เลยค่ะนะคะไม่ว่าจะอยู่บริเวณรอบๆนะคะการจัดงานนะคะที่ลานคนเมืองนะคะสามารถโทรไปบอกเพื่อ บอกคนในครอบครัวนะบอกเพื่อนบอกฝูงได้นะคะว่าเนี่ยใช
ครับ ใหญ่จริงดี่หาดูยากนะเพราะว่า
หาดูยากมากเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะคะเพราะฉะนั้น
ใช่เพราะว่าเจ้าภาพก็ต้องใช้กำลังทรัพย์ในการจ้างมาแสดงนะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าถ้าไม่งานใหญ่ไม่งานใหญ่จริงเนี่ยไม่มีหรอกโขนลิเก
ถูกต้อง และและผู้แสดงเอง
ใช่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นหาดูได้มาชมกันได้ที่ลานคนเมืองศาลาวการ